ว่ามาแล้วนะ เป็นไงเย็ดเปียดเลี้ยงกับข้ายไม่เล่ง
어느 한 잔인 줄 아나.
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ศัตรูล้มแล้ว ศัตรูล้มแล้ว
แม่งบ้าชิบหายเลย